แม่นางเมื่อร้อยอีหยังอยู่ก่อเดี๋ยวนี้กอดบ่ได้ไปหาเลาะบ่มื้อนี่
บ่ได้ไปทางใดแล้วพ่อ ข่อยมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าเด้เดี๋ยวนี้
ห้วยปรึกษาหยัง
ข่อยอยากได้เมียแหมพ่อ ไปขอให้ข่อยแหน่นะ
สาวทางไหนวะงามบ่ล่ะ
หูย งามแท้เด้พ่อ
คนไสล่ะผู้สาวนั่น
กะสาวจุ๋มหน้าบ้านเฮานี่แหม
ยายห้วยคือว่าจังซั่นน้อบาดนี้น้อ
เป็นตาฮักคือหยังนี่เด้พ่อ
ผู้อื่นบ่ได้บ่ลูก
เด้อพ่อเด้อ
โอ้ยก็จักสิว่าจังไดเนาะ
ไปขอให้แหน่
บ่ได้ก็ยังว่า
เอ้า คือสิบ่ได้ เจ้าบ่มักบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะคันเป็นผู้ใดกูก็บ่ว่าดอกมึงฮู้แล้วมึงอย่าเว้าให้แม่มึงฟังเด้กูตายได้ อีน้องจุ๋มที่อยู่หน้าบ้านเฮานั่นน้องสาวมึงเด้บักห่ามึง
ยาย ห่วย มาสร้างว่าแท้น้อบัดนี้น้อ น้องสาวจังได๋เดี๋ยวนี้พ่อ
น้องกับลูกพ่อเดียวกันนี่แหล้ว
ป๊าดอีพ่อเว้าอยู่นี่เฮือนอยู่หน้าบ้านกับเมียเจ้าตัวนี้
อย่าเว้าแฮงกะจังว่าบักนี่แหมมึงคิดเบิ่งคันมึงได้กับอีน้องจุ๋มหน้าบ้านนี่กูหัวใจวายตายแท้ๆมึงบ่สังเกตซั่นบ่หน้าตามันล่ะคือกันแท้กับมึงน่ะมีตาหามีแววไหมมึงมีแต่ขี้ตา เอานี่ไป
แม่นหยังล่ะพ่อ
ผลิตภัณฑ์ BI Star
เจ้าไปได้มาแต่ไสล่ะพ่อนี่
นำบุญมาพันดวงหั่นเด้เบอร์โทรศัพท์ก็0894223471ตกลงแล้วหน้าบ้านนี่ห้ามเด็ดขาดนั่นแม่มึงมาพอดีกูไปเอารถก่อนเขาคือสิล้างแล้วละป่านนี้มึงอย่าลืมเด้อ
กอดไปไสล่ะพ่อมึงคือเห็นหลังไวๆสู้คุยหยังกันเดี๋ยวนี้
โอ้ยข่อยเว้าเรื่องผู้สาวกับอีพ่อ
เอ้าสาวทางไหนล่ะลูก
กะสาวจุ๋มหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่
ข่อยบอกอีพ่อไปขอให้ซันเด้เดี๋ยวนี้
เออมันก็ดีได้ล่ะน้องจุ๋มนั่นตื่นเด็กลูกเศร้าขยันคือหยังนี่
พ่อเลาว่าบ่ได้หั้นแหล้ว
เอ้าคือว่าจังซั่นเป็นหยังจังสิบ่ได้
เลาว่าน้องจุ๋มนั่นเป็นเครือญาติกันมีศักดิ์เป็นน้องอ้ายน้องกันแต่งกันบ่ได้เลาว่า
ห่วย เครือญาติสายใดน้อบัดนี้น้อกูคือบ่ฮู้จักว่ะ
โอ้ยกะจักละ เพิ่นว่าคันข่อยแต่งกับน้องจุ๋มหั่นเพิ่นหัวใจวายตายแท้ๆว่าซั่น
อุ้ยมึงอย่าไปเชื่อเล่าเป็นหยังสิแต่งบ่ได้เดี๋ยวนี้แม่สิเว้าให้ฟังเด้อเรื่องนี้ top secret นะ top secret เด็ดขาดเลยเด้
โอ้ความลับว่าซั่นเถาะ
มึงฟังแล้วให้มึงปิดปากเงียบเลยนะ
ว่าจังไดล่ะแม่
พูนเฒ่าอยู่หลังบ้านพุ่นพ่อมึง
ว้าย มีนหนักกว่าเก่าเลยกูบัดทีนี้ แม่นอีหลีติแม่
เดี๋ยวแม่สิไปท้าทามให้เป็นหยังจังสิแต่งบ่ได้เดี๋ยวนี้ผู้ใดสิตายก็ให้มันตายโลด
ยาย
สบายใจเดี๋ยวแม่เคลียร์มาสร้างว่าสิได้ลูกไผ่อยู่หน้าบ้านแท้น้อบัดนี้น้อ
แม่นอีหลีติแม่
เฒ่าอยู่หลังบ้านพุ่นพ่อมึง
ยาย
เท้าเท้า
เออแม่นหยังอยู่นี่
มาแม่มากินข้าวนี่
เออแล้วพอดี
เฝ้ามาหาลงเลยนี่มามามานั่งมานั่ง
โอ้ยมีหยังกินแน่ล่ะ
ก็มีปิ้งปลาหมกปลาเท่านี้แล้ว
โอ้ยฮอดยามปลาลงก็มีแต่ปลาเนาะ
เออหมกบะซิวนี่แหละมันจังแซ่บใส่ผักอีตู้หลายๆบักพริกหน่วยนี่โอ้ยแซ่บหลาย มื้อเช้านี่ค่อยออกไปนาข้าวเฮาละเขียวงามดีๆเนาะปีนี้เป็นแต่ได้ข้าวได้น้ำอยู่มันก็ก่อใหญ่คุ้มหญ้าได้พร้อมแหม
คันเฮาดำแล้วล่ะฟ้าวสีดบุญมาฟาดโกเด้เขามันสิใหญ่ไว้หญ้าจังขึ้นบ่ทัน
โอ้จังซันบ่
แม่น0856471234หั่นน้ำบุญมาพันดวงเขามาส่งฮอดบ้านหมดตัว
สมพ่อมันใหญ่ไวเนาะเขียวเขียว
กินข้าวกับอีหยังพ่อเล่
อิหยังก่อกุหลาบ
กินข้าวกับอีหยัง
กินข้าวกับพี่นี่ละ
มามาว้าย กินข้าวกับอีนี้
เออ
ว้าย โอ้ยเท่าหา
เอาก็แม่นตัว
เขาถามว่ากินข้าวกับอีหยัง
ก็กินข้าวกับอีนี่มันก็ถือตัวก็มึงหั่นแหม
เว้ย
เสียกูกินกับอีใดสั่น
โอ้ยเนาะสองคนนี่เนาะ
มึงมาแต่ไสกุหลาบ
มาแต่ตลาดพุ่นแล้วแม่
มาแม่มากินข้าว
เอาถามเบิ่งซื่อๆดอก
หึ
จะแม่นเว้าเป็นตาสั่งเนาะเท่าหา เขาถามว่ากินข้าวกับหยังแนวกินหั่นบ่เข้าใจบ่
โอ้ ก็กินกับหมกป่านี่เด้
คือบ่บอกเขาสั่นหุย
เอา
ยายคองเอ้ยยายคอง ยายคอง ว้ายไปทางใดนอคือมิดคือมีแถววะ
ห้วยเสียงพ่อสาตัวนี่ ไปหยังล่ะพ่อ
โอ้ยยังมาเล่นนี่แล้วแม่มึงไปไสล่ะ
พูนเราไปบ้านน้ำหมานพุ่นว่าสิไปกินข้าวเที่ยงซุ่มกันว่าซั่น
เอาแม่นสันบ่
น้ำหมานไปตลาดเพิ่นก็เลยไปฝากเขาซื้อน้ำสไลด์แดงกับสบู่ยาไผ่ชิงหลิง0856471234นั่นมาแล้วก็ไปเอาตัว
ซื้อเป็นบ่ละน้ำสาลายแดงหั่นเขาเปลี่ยนใหม่ละได้ ไปเห็นขวดไม้ผัดสิตื่นคือบ่คืออันเก่าผัดสิว่าล่ะมันสีทองได้ขวดไม้หั่น
โอ้จังสั้นบ่
กล่องมันเป็นกล่องสีฟ้าแต่ว่าฝากล่องหั่นสีทองขวดมันก็เกี้ยหุ้มสีทองแต่ว่าฝามันน่ะสีขาวได้ล่ะนั่นละโตใหม่เพิ่มสมุนไพรเข้าไปอีก6ชนิดผลตัว ไปฮอดร้านเขาผัดสิซองซ้ายซองขวาเอากองเขียวไปทางใดผัดสิว่าได้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วบอกเล่าหน่อยเด้อ
ห่วยบอกจังไดแล้วเราไปละแม่ทายเลี้ยวตำบักหุ่งซุ่มแซวกันอยู่พุ่น
โอ้ยจังแม่นพากันดูกันมันคักเนาะแม่นพากันได้เงินละบ่เดี๋ยวนี้คือจังห่าวแท้
โอ้ยโฆษณาหัวกะเข่าตัวเต้นดองๆอยู่หั่นข่อยละอยากหัวคือหยังนี่แม่
โอ้ โฆษณาเข้าพุ่นน่ะคือแน่นอนแท้วะ
เพิ่นก็สิมีความหวังตัวเพิ่นจะไปหากันบ่แม่นไลฟ์สดบางอย่างนี่บ่บ่เห็นติ
เออเห็นแต่คลิปอีหมันน่ะแล้วมาเด้อพี่น้องกินข้าวได้จ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวได้จ้าอยู่หั่น
เราก็อยู่นำกันหั่นตัวล่ะสิแม่นอีแม่หั่นล่ะถือกล้อง
โอ้ย พากันเฮ็ดจังซี่ก็ได้ติดโฆษณาย้อนเนาะ เอิ้นไทพี่น้องกินข้าวเว้ยม่วนคัก กินข้าวนำกันได้จ้า มีแกงหน่อไม้ มีตำบักฮง มาเด้อพี่น้องอยู่หั่น เอิ้นไทพี่น้องกินข้าวแล้วเว้าม่วนม่วน เอิ้นผัวเจ้าของหั่นนะ คือขี้นี่ มาแม่บักอันนั้นมาหากินข้าวแม่ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ คือนั่งเฮ็ดเซเวอยู่หั่น มาแม่
โอ้ย จะแม่นเว้าไปทั่วทีปเนาะ
เอ้า อีหลีนี่แหล้ว กูบ่กดไลค์ กูบ่คอมเมนต์ให้จักเทื่อ กูซังอีหมาน มันเว้าบ่แซ่บ
โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้ จะแม่นสอนคือเนาะ เขาเฮ็ดจั่งใดก็ฮู้จักเบิด จะแม่นซ่อมคักซ่อมแน่ คันว่าอีแม่ก็เว้าให้ลาว
บ่เว้าจั่งใด กูไปหลงกดติดตามพวกนี้ล่ะเด้ ขึ้นอยู่เบิดมื้อ ผู้ละสามคลิปยังบ่ค่ำอยู่ เว้ามากูละซัง คันสิเซากดติดตามก็ย้านผิดกฎ กรรมของกู
อีพ่อ เจ้ากินข้าวแล้วบ่
ว้าย ยังอยู่หั่นแหล้ว บ่ทันอยากดอก
เอ้า เมื่อกี้นี่เจ้าไปตลาดเจ้าถือหยังมาแหน่ซั่น คือหลายอยู่ บ่แม่นแนวกินบ่
โอ้ย ก็ได้บุญมาฟาดโกกับบุญมามิกฟอร์ด สิเอาไปฉีดข้าวนี่ ว่าสิโทรไปสั่งอยู่ 0856471234 หั่น เจ้าของพัดได้ไปธุระนำ ก็เลยแวะซื้อเอาซะ
แนวอยากแนวกินบ่อึดก็บ่ซื้อมานำเนาะ ได้ไปตลาดละก็ได้ เจ้าสิกินหยังล่ะบาดนี้ เอ้า
มา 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 มึงออกมา มา
โอ้ย คนถามก็บ่ปากเนาะ
ถืกแท้แม่ ถืกแท้แม่ หมุนแม่นๆ เด้อคนสวยเด้อ
อีพ่อ อีพ่อ เจ้าสิกินข้าวกับหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย อย่าฟ้าวมาถาม ห่วย คนกำลังลุ้นอยู่นี่ ไปซื้อ 25 มาป่นลวกผักแล้วก็แล้วตั๊ว
เนาะ ฮึ ไปซื้อ 25 มาป่นกับลวกผัก
เออ ว้า น่ะ เห็นบ่ อู้ จักหยังเป็นหยังดอกบาดนี้ สิไปไสก็ไปแน่นะ อย่ามากวนแหม ยามคนลุ้นเลขนั่น โอ้ สิซื้อหยังก็ซื้อโลดไป ก็ซั่นก็ไปซื้อปลาทูหั่นมาป่น เอา 52 มาทอดจักสองสามหน่วยก็แล้วตั๊ว ข้าวแลงซื่อๆ ว้า น่ะ เห็นบ่ อู้ จักหยังเป็นหยังดอกบาดนี้
โอ้ ตีใดแล้วนี่ ออกมากรีดยางตั้ง 6 ทุ่มพุ้น เมื่อยเด้ อีกจักแถวแล้ววะ มี สอง สาม สี่ โอ้ เซาเมื่อยจักบาทก่อนดอกซั่น เปิดวิทยุฟังเบิ่งก่อนนะ พอได้มีหมู่กรีดยางนำนี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านค่ะ ได้เวลาพยากรณ์บ้านดอนแคนกะกลับมาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่าดำเนินรายการโดยย่าจงบ้านดอนแคนคนเก่าคนเดิม
แน่มาอีกละยายอันนี้
ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฟ้าฝนแล้วเนาะพี่น้องสิลงไฮ่ลงนา ก็อย่าลืมเด้อบุญมาซุปเปอร์ชัวไว้ปรับสภาพดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยจักหน่อยก็ตกกาดำนาก็ฉีดบุญมาฟาดโกเด้อพี่น้องฝากไว้นำแน่ 0856471234 ส่งฮอดบ้านเด้อ
ว้านเป็นจั่งใดเนาะอากาศเพิ่นมื้อนี้
สำหรับสภาพอากาศมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งใส มีเมฆปกคลุมเล็กน้อย ความชื้นอยู่ที่ 51% อากาศเย็นสบาย
เออข่อยเชื่อเจ้าอยู่ดอกยายมื้อนี้ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ดาวเต็มฟ้าอยู่ โอ้ยเซาเมื่อยจักคราวก่อนดอก ปวดแอว
สำหรับพี่น้องที่ออกไปกรีดยางก็บ่ต้องเป็นกังวลเรื่องฟ้าเรื่องฝนเด้อค่ะ กรีดได้ตามสบายเลย มื้อนี้ย่าจงรับประกันได้ว่าฝนบ่ตกแน่นอน เป็นจั่งใดน้อผู้ไปเก็บเห็ดคือสิได้หลายเนาะคันได้หลายก็เอามาฝากย่าจงจักถ้วยจักบวงแหน่เด้ออยากอยู่เด้
โอ้ยเจ้าก็ได้เด็กปะเหยงจมหิวอยู่
พยากรณ์อากาศบ้านดอนแคนโดยย่าจง ตรงแม่นยำฉับไวเชื่อถือได้สำหรับมื้อนี้ก็เบิดเวลาของทางรายการแล้วย่าจงบ้านดอนแคนลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าก็สิแนะนำพยากรณ์อากาศมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าก็ขอให้พี่น้องกรีดยางให้น้ำยางออกหลายๆเด้อสบายใจได้บ่มีฝนลาไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
เออใครแน่สั่นคันว่าบ่ตก โอ้ย นอนเล่นจักคราวก่อนดอกจักหน่อยจังกรีดต่อ เฮ้อ แม่มันนี่มาแล้ว พยากรณ์ที่ไหนนี่คือว่าฝนบ่ตกสั่น โอ้ตาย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 หัวข่อยอีกแล้ว บ่เศร้าก็เศร้าเด้อผู้จัดรายการเด้อ โอ้ยเปียกมาแล้ว โอ้ยน้ำยางกู โอ้ยเสียดายน้ำยางเด้ คือมาสั่งคนเถอะเหรอ
เจ๊เตี้ย ได้ยินว่าขโมยขึ้นบ้านเจ้าอีหลีบ่
เออ เมื่อคืนนี่แล้ว
ว้ายมาสร้างว่าแท้มันได้หยังไปแน่ล่ะ
ได้เงินได้ทองได้โทรศัพท์
ป๊าดหมู่เจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่โจรขึ้นบ้านพากันนอนหลับเบิดซั่นบ่คือบ่เห็น
เออ จะนอนหลับตัวเด็กละเด้
เจ้าหูเมื่อยามใดล่ะว่าโจรลักของ
ค่อยจะลุกเข้าห้องน้ำตี 4 หาโทรศัพท์บ่เห็น
เออ
ก็เลยเอะใจ โทรศัพท์ไปไส
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
แน่เมืองเพื่อนซะไปทั่วทิพย์
แม่นหยังล่ะสะ
กระเป๋าเงินกระเป๋าซุแนวหั้นแหล้ว
ปาดมันคือกล้ามันคือใจเย็นแท้วะ
หวยค่อยละสูนอยู่นี่
ไปแจ้งความแล้วบ่ล่ะ
ไปแจ้งมาแล้ว ค่อยละเสียหัวอยู่เดี๋ยวนี้ ระยะนี้ยันนอนบ่หลับดอก
หวายบ่ว่าไผแล้ว โจรขึ้นบ้านเข้าของเสียหายเนาะข่อยก็สิบ่หลับคือกัน
ย่านได้ไปซื้อน้ำสาหร่ายแดงมากินอยู่มื้อนี้
ซื้อไสล่ะ
น้ำบุญมาพันดวงหันเด
โอ้
เบอร์โทรศัพท์กะ 0894223471 ส่งฮอดบ้านเลย
สันดอกติข่อยก็สิซื้อมากินคือกันนั่นล่ะ เป็นตะอุกอังเนาะอยู่ดีๆก็มีแต่แนว อันหลายปานใดล่ะเงินนั่น
เงินนั่นมีอยู่100เดียวนำกระเป๋าหัน
เอาคือว่าเงินเต็มกระเป๋าพุ่นสัน
นอกนั้นซุปเปอร์แมนหมดเลย
ว้าย เอามาเฮ็ดหยังเงินซูเปอร์แมน
มันก็ของเล่นลูกค่อยเนาะแบงค์500แบงค์พันเพียบ ก็เหลือ100เดียวเท่านั้นแล้ว
โอ้ยจะแม่นเนาะอันทองเด้สัน
2 บาทพู้นแล้ว
ปาดทอง2 บาทพุ่นน่ะเครื่องแสนพุ่นนี่นั่นน่ะ
เครื่องแสนกะยาบ่เสียดายดอก
คือว่าจังสันเนาะบัดนี้มันเป็นหยังล่ะเตี้ย
ทองเกเนาะ
ว้าย
ซื้ออยู่ตลาดนัดนี่
โอ้ยเนาะมันจะมาเลยโตนโจรแท้เนาะบัดนี้ ตกลงแล้วขึ้นเฮือนนี่บ่ได้หยังเลยตัวสั่น
โทรศัพท์หั่นเด้
โอ้แม่นล่ะเนาะ
เออ อันนั้นของแท้เลย เสียที่แต่แบตมันเสื่อม
เอา
ก็สิได้ไปซื้อแบตใหม่พอแล้วมาใส่จังสิใช้ได้คันบ่เอาสายชาร์จไปนำว่า
โอ้ย
แต่ว่าเหลือตนมันอยู่จักสิเอาไปใช้จังได๋โทรไปก็บ่ติดสงสัยแบตสิหมดละ
ข่อยละเหลือโตนโจรผู้นี้เดี๋ยวนี้โอ้ยหามเงยจะแม่นเอาชีวิตมาเสี่ยงกับโทรศัพท์ห่างๆเนาะ
บอกมันกลับมาเอาสายชาร์จเด้อ
ว้าย
เหลือตนมันว่า
พ่อใหญ่ข่อยหิวข้าว
เออ เจ้านายก็แล้วดอก ฟังพระเพิ่นสวดเพิ่นเทศน์ซะก่อนน่ะนะ
ปานใดเพิ่นสิแล้วนี่
ว้ายก็สุดพุ่นละเนาะมึงสิไปไสเดี๋ยวนี้มันก็ถามดูแต่
ข่อยหิวข้าวจังวะ
หิวข้าวก็อดเอาตัว ผัดกูมาแล้วอยากมานำกู มาแล้วผัดแอวอยากไปหันไปนี่ จังนายจะไปบอกเจ้าภาพเพิ่นกันเฮาสิเมื่อนั่นนางบีจังนายซะก่อนคันกูไปส่งมึงแล้วมึงอย่าแอวมานำกูอีกเด้อบัดนี้เด้อเวียกงานก็แฮงหลาย
บ้านหลังนี้เพิ่นเป็นไทพี่น้องเฮาบ่พ่อใหญ่
ก็บ่แล้วเนาะก็เป็นลูกค้าเนาะตะกี้กูก็เอาบทมาฟาดกูบทมามีฟอดสิบูจะไปชิงเหลียงอย่าสิพัดแอตาแซดมาส่งเขาเจ้าเด้อเด้ก็จะก็โทรสั่งซื้อนำเฮาตลอดเนาะ0856471234นั่นเพิ่นก็เป็นลูกค้าประจำก็เป็นการเป็นงานแบบนี้เฮาก็ต้องมาตัว
เออพ่อใหญ่เป็นหยังเขาเจ้าคือใส่ชุดดำเบิดแท้
โอ้ก็งานศพเราบักอันนี้แหมใส่สุดดำมันจังสุภาพซั่นตัว มันเป็นการไว้ทุกข์ให้คนตาย เข้าใจอยู่บ่ คันใส่สีอื่นเนี่ยมันสิเป็นการบ่ให้เกียรติ บ่รู้จักกาลเทศะแม่นบ่ซั่น
เอาพ่อใหญ่หัวโล้นๆน่ะ ลาวคือใส่สีส้มซั่น
ใส่เดี๋ยวนี้
นั่นเด้ นั่งอยู่หั่นเด้ เอาแนวบังหน้าไว้อยู่หั่น
ไว้ทุกข์เนาะ เว้ย เอาแนวบังหน้าไว้อยู่หั่น
เออ
เว้ย พระตัวหั่นบักห่ามึง
แน่ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ใส่สีดำมาซั่น
พระก็ใส่สบงใส่จีวรสีนั่นตั๊ว สิใส่สีดำจั่งใด๋ บ่แม่นนินจา ห่ามึง
แสดงว่าเพิ่นบ่ฮู้จักกาลเทศะแม่นบ่พ่อใหญ่
เว้ย